สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องหินมงคลนะคะ พอดีเห็นว่าช่วงนี้กำลังฮิต ก็เลยเอาหินของตัวเองที่เคยสะสมไว้เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว มาให้ดูกันนะคะ อันนี้ที่เก็บมาค่ะ ก็จะเก็บแบบพวกสร้อยข้อมือ อันนี้พวกเซตนี้เป็นจี้นะคะ แล้วก็แหวน ในกระบะนี้ก็จะมี ต้มหูกำไล แล้วก็อันนี้เป็นหินทิเบตค่ะ ส่วน2ก้อนนี้ก็ เอามาแต่งบ้านเฉยๆ ตัวนี้ก็จะคือชื่อ Paradise ซึ่งก็จะ มีมงคลทางด้านการเงิน ทำให้ร่ำรวยเงินทอง ตัวนี้ที่บ้านเวลาวางก็ไม่ได้วางโชว์ที่ไหนค่ะ ก็จะไปไว้บนตู้เซฟ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอามาวางเพื่อกระจายพลังความดีให้มีทั่วบ้าน ที่เริ่มสะสมหินพวกนี้นะคะ ก็มาจากตอนแรกก็ไปที่ร้านของน้องคนหนึ่งเพื่อไปซื้อ จี้แก้ชงค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกดวงไม่ค่อยดี มีความรู้สึกว่าจะซวยเยอะหลายเรื่อง ก็เลยเข้าไปซื้อจี้แก้ชง พอเข้าไปซื้อเสร็จแล้ว ก็ถูกชะตากับน้องเจ้าของร้านทั้งผู้หญิงผู้ชายคือน้องน่ารักมาก ก็คุยเล่นคุยไปคุยมา ก็เริ่มได้เส้นนี้มาค่ะ คือ โรสควอทซ์ ซึ่งแก้ในเรื่องความรัก จะทำให้ความรักดีอะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่อยๆมามันก็กลายเป็นโรสควอทซ์เยอะขึ้นจนเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วต่อมาก็ลามมาถึงหินสีชมพูชนิดอื่นๆที่ ถ้าเป็นแนวสีชมพูนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องความรัก ต่อมาที่ซื้อกับน้องเขา ก็เริ่มคละๆกันแล้ว แต่ว่า หลักๆก็มาที่หินทิเบต หินทิเบตเนี่ยก็จะเริ่มจากเส้นนี้เส้นแรกค่ะ ซึ่งน้องเขาก็จะร้อยเป็นสร้อยให้ แล้วก็ จะใส่ อันนี้เป็นหินเจ็ดตานะคะ ก็น้องเขาจะใส่สาลิกาลิ้นทองมา จริงๆไม่ได้อะไรกับตัวสาลิกา แต่ว่าเห็นเป็นนกน่ารักดีก็เลยใส่มา สาลิกาลิ้นทองเนี่ย สรรพคุณเขาก็เหมือนกับแบบเวลาใส่แล้ว เวลาเราจะพูดอะไรก็จะแบบมีคนรักคนเชื่อคนชอบฟัง พูดอะไรก็ดูดีดูถูกอะค่ะ ก็เลยให้น้องเขาร้อยมาด้วย แต่จริงๆชอบที่เป็นนกน่ารักดี ถ้าเป็นสร้อยข้อมือเส้นที่รักสุดๆ ก็คือเส้นนี้ โรโดโคไซต์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเหมือนกัน จริงๆมันสวยมากอะค่ะ ก็เลยชอบสีชมพูด้วยแหละ ตัวหินเองก็สวย เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจาะให้ดูทีละประเภท ในคลิปถัดไปนะคะ อย่างอันเนี้ยหินทิเบตตัวที่ชอบมากคือตัวนี้หินสองตา หินสองตาจริงๆเหมาะกับคนที่ค้าขายคือ ใส่แล้วค้าขายก็เหมือนแบบลูกค้ารักลูกค้าหลงขายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆที่เราชอบคือรูปทรงมันน่ารักมันแบบแป้นๆเหลี่ยมๆน่ารักดี ก็รู้สึกมันเก๋ดีก็ชอบค่ะ ที่สะสมเยอะขนาดเนี้ย ก็คือพอเริ่มซื้อใช่ไหมคะ มันก็จะเริ่มรู้สึกโหยสวยเริ่มหลงหินนะคะ อันนี้ทูมารีนก็สวย อะไรก็สวยแบบเจียก็สวยแบบไม่เจียก็สวย ก็เลย มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยเยอะๆอะค่ะอย่างเซตนี้จะเรียกเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเป็นพวกไหมทองแล้วก็ไพไรซ์ที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเงินทองหินที่ใส่บ่อยๆเลยเนี่ย จริงๆที่ซื้อมาบางเส้นยังไม่เคยใส่เลยอะค่ะ แต่ตอนนั้นคือแบบสวยจังอะไรเงี้ยสีเขียวเส้นเนี้ยไม่เคยใส่ อย่างเซตเนี้ยค่ะที่เกี่ยวกับเงินทองอะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเงินทองด้วยคือหินทิเบตรูปเคียวเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง เซตนี้เราก็เคยใส่ไปเล่นคาสิโนที่มาเก๊าอะค่ะ ก็ได้ทุกคืนเลยค่ะ <laughs> ก็ได้เยอะอยู่นะคะจริงๆแล้วตอนนั้นไปถ่ายพรีเวดดิ้งก่อนจะแต่งงาน แล้วก็เหมือนไปทุกวันมันก็จะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะค่าเดินทางในมาเก๊าค่าอาหารทุกมื้อเพราะเราก็ต้องดูแลทีมงานที่ไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ตกวันละประมาณ 15,000ต่อวันทีนี้พอตกกลางคืนตอนนั้นพักที่เวเนเชียนมาเก๊าอะค่ะ พอตกกลางคืนเราก็ไปเล่นคาสิโนข้างล่างเวเนเชียน ก็เล่นตอนนั้นแบบเล่น10ตาได้10ตาแต่พอดีเราเป็นคนไม่ค่อยกล้าเล่นค่ะก็เล่นตาละนิดตาละนิด เล่นไป10ตาก็ได้มา 15,000เท่าเงินที่เราจ่ายไปตอนกลางวันเลยแล้วก็แบบ หยุดเล่นกลัวเสียตังค์แล้วก็เลยหยุด พอวันต่อมาไปถ่ายอีกก็มีค่าใช้จ่ายประมาณนี้อีกอยู่ที่ประมาณ 15,000 20,000 เงี้ยค่ะ ตกดึกก็ไปเล่นอีกเราก็ได้ทุกตาแบบนี้เหมือนกันก็คือ ได้กลับมาประมาณเท่ากับที่เราจ่ายไปกลางวันก็เลยเหมือนตอนทริปมาเก๊าเนี่ยค่าใช้จ่ายตอนกลางวันอ่ะเหมือนไม่เสียเลยเหมือนเสียแค่ค่าเครื่องบินที่พักแค่นั้นนะคะแล้วก็คือตอนนั้นก็คิดว่าถ้าเราเล่นหนัก สงสัยก็รวยกลับมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่กล้าเล่นตอนนั้นไม่กล้าเล่นถ้าเรื่องเงินทองก็แนะนำเซตนี้ค่ะแบบอารมณ์แบบว่าหินเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง ไหมทองเดี๋ยวเราจะมีคลิปพูดเรื่องหินที่แบบเน้นเรื่องการเงินโดยเฉพาะด้วยนะคะก็เดี๋ยวตามติดตามที่คลิปนั้นนะคะอย่างอันนี้ที่เป็นความรักที่บอกไปตัวนี้โรโดโคไซก็จะแบบอิทธิฤทธิ์ก็จะดูเยอะกว่าโรสควอสแต่ราคาก็สูงกว่าหินความรักเนี่ยค่ะ คือที่ตอนเริ่มเนี่ยรู้สึกความรักมันแย่ มันแบบอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไม่ชอบหงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มมาจากเส้นนี้ที่รู้จักน้องเขาซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเลือกเส้นอื่นปนมั่งแต่ก็ยังเน้นที่หินความรักคือจะมีเยอะสุดในทุกประเภท พอเนี่ยค่ะซื้อมาประมาณเท่านี้ค่ะ แต่งงานเลยอะค่ะ ก็เนี่ย ก็เป็นเซตสุดโปรดเซตเนี้ยค่ะแล้วก็เวลาซื้อหินกับน้อง บางทีข้อมือเราจะเล็กกว่าสร้อยที่มีใช่ไหมคะน้องเขาร้อยให้ใหม่ ก็จะเหลือเศษหินสักเม็ด2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็จะมาร้อยทำเป็นตุ้มหูให้บางอันก็แบบเป็นจี้ ชุบเป็นจี้ซึ่งมันก็จะเข้าชุดกับกำไลเราเนี่ยค่ะก็น่ารักดีนะคะ หรือว่าอันไหนที่แบบเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเซตนี้เป็นหินเราจะเรียกว่าลูกหินคือเป็นเซตหินเล็กๆเล็กๆใส่เอามาสลับใส่คู่กันก็น่ารักดี พอเหลือมาเราก็จะได้เป็นแหวนอย่างนี้นะคะเป็นแหวน เนี่ยค่ะ นอกจากหินพวกความรักแล้วอีกชนิดหนึ่งที่ชอบมากๆใส่บ่อยมากก็คือพวกทูมารีนค่ะ ก็คือ แก๊งเนี้ยค่ะเป็นพวกทูมารีนเพราะรู้สึกว่าสวย สวยดีชอบค่ะ จริงๆพวกนี้ก็ชอบนะคะแต่ไม่ค่อยได้ใส่ พอรู้สึกว่า ใส่ไม่ค่อยเป็นคือ ยังรู้สึกว่าจะหยิบทีไรมาลงแถวสีชมพูแถวสี พวกนี้ตลอดอันนี้ก็เลยใส่น้อยหน่อยหินเส้นนี้เป็นหินขาวจุดดำนะคะอันนี้ที่ซื้อเพราะว่าเราเลี้ยงหมาเดเมเชียนนะคะชื่อข้าวฟ่าง ก็เลยซื้อมาเหมือนหมาเราน่ารักดี ก็วันนี้ก็พูดคร่าวๆวันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเริ่มมาเจาะหินแต่ละประเภทฝากถึงคนที่สนใจเรื่องหินกำลังจะซื้อหินนะคะก็ลองศึกษาข้อมูลเยอะๆก่อนจะซื้อถ้าเกิดสนใจอยากจะสอบถามมาทางเราก็สอบถามได้นะคะแล้วก็ถ้าตอบได้ก็รีบตอบกลับไปแต่ถ้าเกิดอันไหนที่ไม่มั่นใจก็จะไปถามผู้รู้มาให้คลิปหน้าอยากดูเรื่องหินตัวไหนก็ฝากไว้ได้เหมือนกันนะคะถ้าเรื่องไหนที่มีคนขอมาเยอะเราก็จะรีบทำหินตัวนั้นก่อนค่ะถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ